สวยอ่ะ
ได้อ่าถ่ายไปเลยจากข้างล่างขึ้นข้างบนอ่า
จากข้างล่างขึ้นข้างบน
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยอย่าอย่าอย่าสูงเกินไปจากตรงนี้แล้วก็ขึ้นไปแค่ตรงนี้
จาก
อ่า อ่าเก่งมาก ป๊าป๊าไม่ต้องไปแล้ว barber ป๊าป๊าก็ให้เงินน้องนายแต่ค่าตัดผมแล้วอีกหน่อย โอเคบ้างข้างในก็ไปซื้อขนมเซเว่น ดีหรือยังล่ะ ฮะ
นักเรียนน้องในตูดป๊าป๊า
เฮ้ยดูดทำไมน้องนาย เอาดีๆสิ ได้ยังฮะ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยตรงนี้บ้างตรงนี้บ้าง
มันไม่สวยหรอ
นี่ เอาให้มันสวยๆสิ อืม โอเคเก่งมาก น้องนาย put the switch off
แล้ว
Thank you หายไป
ใช่
หายไปแล้ว เก่งมากไป